วายใช้เพื่อชีวิตมาก
อาติวเหมือนชายเพื่อชีวิต อะไรสิปิงไม่ได้เล่นนานเลย วันนี้จะมาสอนติวกีเบื้องต้น
ภารกิจ วัดนะ วัดเปล่าวะ วัดจริงด้วย
อุ้ยล่าสุดโฆษณาเกนชินเข้าคลิปพิกกี้ว่ะ
เลิศ
ตอนนี้เราดูอยู่นะเนี่ย
มันก็เข้าปกติแหละเขาจะใส่เข้าไป อิซาเบล
อุ้ย
มีดูดด้วยที่เหี้ยเข่าควายด้วย
ตอนนี้เราเอานะมานะเปิดกล้องไวจะฝากของให้
ไว้บัตรลัดทำไมขึ้นไวจังอ่ะ
ทำไมกูว่าจะได้ใจสิ้นวะใครมันพันใจสิ้นเนี่ยฮะ
บัตรลัดขึ้นไวมากแล้ว stamina ฉันก็หมดด้วย อีเบลมา represent
อีเบล แขน
อีดอกทองมึงจุกยังไงของมึงวะ
ตรงกลางมียา
นี่มึงจุกยังไงมึงจุกยังไงอุ๊ยอีเหี้ยเดินทันอีก มึงทำไมไอ้นี่มันขึ้นบ่อยจังวะ
เจ๊อะไร
อุ้ยเจอได้ใจสิ้นนะใครมันพันใจสิ้นเนี่ย
นี่ได้ผ่านนะจุดอยู่นะ
มึงทำไมบัตรลัดมันขึ้นได้น่ากลัวจังวะ
ลงไปเก็บ ยำยำชาคิดทำอะไรอยู่
จุดจ้า
ซอยแน่อีดอกทองหน้าวัด
เอฟหน่อยเอฟหน่อย
หน้าวัดหน้าวัด
โอเคเรา
หน้าวัดมาช่วยหน่อย
ทำไมไม่เป็นอย่างนั้นนะเจ๊ออกมีน้ำให้มีน้ำให้
ลง
โอ้ย
หยิบแล้ว
ดูดน่ะเดินก็ไม่ทัน
โอ้โหเย็นต่อเนื่องด้วยเหี้ย ชุดมันยั่วมากเลยอ่ะอีดอก
ดูบัตรลัดมันขึ้นน่ะมันเป็นอะไรนักหนาขึ้นบ่อยจังวะ
เจ๊
ใครจะไปไอ้นี่ทันวะ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยกับโดน
แอบก่อนแอบก่อน
แค่มันเห็นฉันแป๊บเดียวมันก็ขึ้นตาแดงก่ำแล้วอะ
เห็นบ้าใบเหี้ยตามมาได้ชุดว่ายน้ำ ชุดชัมเวอร์
ไม่พี่กี้คือเบลไม่เห็นผู้ชายมันก็เลยขึ้นไวหน่อย
ดูดิดูดิขึ้นไวไหมตาขึ้นแดงแป๊ดเลย
จริงจริงเดียวมันต้องไอ้นี่ก่อนไม่ใช่เหรออ้าว
ก็นั่นน่ะดิ
กลับเข้าที่
อย่าชุบฉันนะแกฆ่าฉันหรือเปล่าน่ะ
อุ้ย ไม่ได้ฆ่ามันจะฆ่าเลยนะ เอออ่ะไอ้เหี้ยมึงตีแล้ว
เจ๊มาหรือพาเจ๊ชุบไปไกล
เอออ่ะ
เธอดูสังเกตตามันนะ
โอ้โห อาไส้ด้วยนะ
แดงถูกกันเลย
ปวดไปทางไหนดีวะ
ไปรออยู่นี่นะเดี๋ยวหยิบยาให้ ยาเดี๋ยวบด
มันอาไปด้วยนะน่ะ
ตายนะ
มากูนะ เดี๋ยวให้
เดี๋ยวฉันไปเอายาก่อน
อุ้ย
นี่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 ภูมิจูก็ได้เจ๊กี้ฉีดยา
เร็วๆจะตายแล้วอุ้ย
ฉีดกีก่อน
โอเค ภูมิมาบดได้นะน้ำ2 ขวด พี่ที
ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไหวแท้วะ
ไวไหม
จริงอีดอกอีนี่เจมี่แบบฉีด
พี่ถึงบอกว่ามันไวพี่ถึงจุกได้ไม่นานไงมันไวมากบัตรลัดก็ขึ้นไว
เจ๊ระวังนะไฟหัวไฟไปนี่เลยวะ
มันใช้โปรอีเนี่ยมันโกง
โอเวอร์
ใครที่เป็นผีโหดเราบอกโปรหมดเลย
โอ้ยกูจะฟาร์มของ
เยี่ยมอ่ะ
<laughs> อ้าวอีดอกทองมึงมาทำไมคะ
เจ๊กด
อุ๊ยช่วยด้วย
มาแล้วเนี่ยน้ำว่าว
ฉันไหวฉันไหวฉันไหว
ตอนแรกว่าจะฟาร์มของนะ ฟาร์มของไม่ได้
มันอยู่ไหน
กูเหลือ
เลย
ดูตามัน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 
เยี่ย โอ้ย
อีก็ดำตาแดง
เจ๊มาตรงนี้สิผมเยอะนะ
ไล่ฉันค่ะ
ต้อลมหรือเปล่า
ไล่ฉันไล่ฉัน ไปชุบกันสิดูตาดูตาดูตา ดูตาดูตาเอาไม่เห็นไม่เห็นไปเอาคนชุบไปเอาคนชุบ
อุ้ยมาเอาหนูไอ้เหี้ยวิ่งลงมาเลย
เออตาแดง
กูหนีไปกู หนีไป
<laughs> ตาแบบขึ้นเป็นเข่าเลยค่ะ
โลดามมันโลดามมันโลดามอ้าวไม่เหรอวะ
ไม่มีโล่ดำ
ทำไมเห็นกูวะ เอามาตามกูเฉยเลยอะไรเนี่ย เออเออ เออแอะไอสัตว์โง่ แล้วจ้าลำดับที่นี่
แล้วก็เปิดโบพิธีจุดเองแม่งเลยไอ้เหี้ยนี่
เฟดนะเฟดนะเฟดนะระวังระวัง
ฉันอยากเห็นเบลคนนั้นน่ะที่โปรเดอะแฟตน่ะ
โอ้ยมันซ้ำศพบ้า มึงเล่น Free Fire มากไปปะไอ้เหี้ยเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่มาช่วยแล้ว
เจ๊กู
ว้าย
วนวนวน
พี่พิทักษ์โลก
อ้ายใกล้ๆเลย
โอ้โหตาแดง <laughs> ตาแดงเฮี้ยมาก
กูพิทักษ์โลก เหี้ยโอ้ย
อืม
ช้างเย็ด
เออ
เดิน แล้วหมดแล้ว
เมื่อกี้ลืมเปิดประตูวัดเลย ภูมิถือน้ำไว้นะยังไงแกก็วิ่งไม่ทันมันหรอกมันแซงอีเนี่ย
เยี่ยมมาก อยู่กับพี่นะอันนี้เลยหายาเลยอยู่กับพี่อยู่
วิ่งเที่ยวอีห่า
ฉัน
อยู่กับพี่แบบว่า
ไอ้ไฟเขียวๆตรงสนามมวยน่ะฉันคิดว่าเป็นยาหรือ stamina ตลอดเลย ไว้มาเอาฉันว่ะมาเอาฉันมาเอาฉัน
หลุดแล้ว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 
ทำไมเสียงวิ่งมาที่ข้างบนกูเลยวะ
ไว้เขาไม่ไล่ฉันแล้วเขาลงไปอีกแล้ว
อ้ายช่วยด้วย
<laughs>
เยี่ยมมาก
อย่ามานะก็มียันนะนี่กดแปะหี่โนนเลยเนี่ย
เออ
โอ้อ๋อมันไล่ LD อยู่แล้ววิ่งเจอผีอ๋อ ชีวิต
ทำเสียงอยู่ใกล้ใกล้กูเนี่ย
ของจริงนะ โอ้ย
เดี๋ยวเราจบไปทีให้ได้ของครบละ
ช่วยด้วย
ตาแดงมากเลยอ่ะ
จริงอีดอกนี้ไม่ไหว
โอ้ยมันไล่หนู
มานี่มานี่ตรงนี้มีสายสิญจน์ เออแปะโอ๊ย น้องภูมิวิ่งวิ่งเข้าวัดว่าอารามเข้าโบสถ์เขาปิดปิด
เฮ้ยอย่า
ออกมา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 
โอ๊ยเหี้ย ทำตัวยาวยาวไอ้เหี้ย
นี่ตาตัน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  มันตีฉันโอ้ยดอกทอง
แขนมันแขน ด้วย
ฉันจะคิดแล้วว่าฉันมาซับอีดอกภูมิจะตายเลย
วันนี้ เจ๊มันอยู่ วันนี้ได้ปะวันนี้มาตรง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 มา
ไม่ได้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 
หน้าวัดมีสายสิญจน์
ตรงมานะ ดูดีนะยากอยู่อ่ะ
กูโดดแม่งเลย
อ้าว
เมื่อกี้ต้องทำยังไงวะให้แบบผีติดสตันน่ะ
กูเอามาหาไปเลย
เวลาที่มันทุบประตูอ่ะ
วายอีควาย ตาบอดตาบอดกูหนีไปเลย ตาบอดขาวลงไปล่างนะลงไปล่างลงไปล่างนะนี่
โอ๊ยเป็นกรรม
ฉันโดนทีเดียวคือตุยนะบอกเลยภูมิเอายาไหมพี่ให้ภูมิ
เหมือนกัน พี่กี้เอาไปเลย หนูหาได้เพราะว่าหนูเอาเปิดกล้องไว้
อีกกี้เดี๋ยววันทีให้กู ไอ้นี่นะบทจามียัน
หนูไปหาของนะ
ว้าย โอเค
นี่ มันติดสายสิญจน์
โอ้ยไอ้เหี้ยตีตอนแปะหยันน่าเกลียดชิบหาย
อุ้ยตาย จุดแล้วหนึ่ง
ตายแล้ว
เยี่ยมไม่ได้ว่ะสองวิธีแม่งเลย คนเดียว
โอ้อีห่านี่มันตียังไงของมึงวะนี่แน่ นี่ไปเกิดซะอีสัตว์
ไปติ้วซ้าย
เออเจ๊ขอนิดเดียวขอนิดเดียว สองทีกันลงสดกันอยู่ค่ะ
ใช้ประตูหมดแล้วนะ
ทั้งหมดเลยโบทกามียันนะเจ๊มาเล่นได้
โอ้ขึ้นโบสถ์ขึ้นโบสถ์แล้วขึ้นโบสถ์แล้ว
โอเคหายันได้ปะ
โบสถ์กลางคืออยู่ไหนวะ
ไอเนี่ยโบทตรงกลางเลยอะ
เข้าตู้ก่อนเข้าตู้โดนถอดดอกนี้คือตุย นี่แน่
เดี๋ยวนะ เจ๊แป๊บเดียวจะสามวิ
จะถึงโบสถ์แล้วจะถึงโบสถ์แล้วไม่ ไหนโบสถ์กลางมียันตรงไหนคืออะไรไหนไหนยันฮัลโหล
เจ๊จบแล้ว
เร็วๆเออรอดตายช่วย
อ้า
ลูกเหรอเยี่ย เยี่ยเจ๊ออกมานะอย่าออกมานะ
ไม่ให้มันมาทุบตู้ก่อนให้มันมาทุบตู้ถอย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 
ออกเลยออกมาออกเลย
ฉันมีสตันฉันมีตันตู้ นี่มาชกกีมัน
ไป
เออ
โดนแล้วโดนแฟดกู
ตรงนี้ไม่สายสิญจน์
เนี่ยตัวหมดนะไอ้หนีไปเลยวิ่งหนีไปเลย
ฉันจะออกเลยนะฉันจะออกแล้วนะ
เยี่ยมมาแล้ว เอ
ประตูอยู่ตรงนี้พอดีว่ะ
หุย เฮียมาก
โอ้ยเหี้ย ทำไมมันดูเช็คเหี้ยจังวะ เย็ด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 
จะออกหรือจะ
ว้าเอวเอวเอวเอาไอ้สัตว์มันถึงได้ไงวะเนี่ย ถูกเหรอเหี้ย ไปแล้ว
ผีไปไหนวะ
ล่างล่างสิตบกันอยู่
ที่99ประตูไว้ให้ตรงมุม
เดี๋ยวกูไม่น่าไม่เนียนแล้ว เจ๊เอาไปก่อน
เฮ้ยตรงนั้นไม่สายสิญจน์น่ะ
กดโลบยังถ้ากดโลบหนูเข้าเลย กดโลบแล้วสวย
มันกดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดโลบแน่กูเอาแน่ เสร็จกูแน่อ้าว เหี้ยต้นตีน สาวเย็ดโอ้รู้ว่า เคยโดนน่ะ มึงลงมามา
ยูริคนนั้นเจ็บแล้วอ่ะ
อุ้ย
ตูนะจ๊ะบอกเลย
ตายไหมนะยูริคนนั้นน่ะ
ตามสุด ไปไหนวะผีอ่ะโอ้ยเหี้ยโดนละ
พี่ออกดีกว่าวะพี่กลัวตาย
เจ๊ออกเลยถ้าแต่วันที่แล้วออกเลยจ้ะ จะหนูเย็ดให้
น่าเสียดายมากตานี้หนูตายไม่ได้ฆ่ามันเลยสัตว์ชำระแค้น
อืม ฉันงงกับบัตรลัด
เหี้ยมึงจะโดนอยู่แล้วเมื่อกี้
มันเล่นยังไงให้บัตรลัดขึ้นขนาดนั้นวะงง
โอ้ยอียูจะตายแล้วเนี่ย
เออ ไม่ว่าบัตรนั้นมันเร็วมากเลยนะเมื่อกี้
อืม
เอาเลยนี่ไข่โง่อียูนี่ตัวประตูก่อน กูไป
พี่ก็จะออกเหมือนกัน
บอกให้จอบเหรออีดอกกูก็ไม่ได้จอบให้
เวลาเราเล่นพีบัตรร้านคือแบบแป๊บเดียวเองนะ
ว้ายมันมาแล้ว
สอรี่อุ้ยยำยำช้างเย็ด <laughs> ทำไมเวลาเล่นพีบัตรรันไม่ให้เร็วอย่างนี้บ้างวะ
อีดอก
ตีเห็นปะ จริง
จริง
เลยอ่ะ มันต้องอารมณ์เหรอ หา
เป็นต้อนั่นแหละพี่ว่าตาแดงขนาดนั้น
มันโดนติมควรฟาดหน้าแบบ
อีดอก
อืม
เมื่อกี้เราเล่นอาวีไหม